สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างนุพารวย มาแล้วนะครับกับเลขทดลองออก งวดประจำวันที่ 2 มกราคม พุทธศักราช 2569 กับเลขวันปีใหม่ปี 69 สำหรับวันนี้นะครับจะพาท่านผู้ชมทุกท่านไปติดตามและไปรับชมกับการทดลองออกขอย้ำอีกครั้งนะครับสำหรับคลิปนี้จัดทำขึ้นจากทางช่องช่างนุพารวย ที่จะทำการทดลองออกเอามาฝากท่านผู้ชมทุกท่านสำหรับงวดนี้ในวันที่ 2 มกราคม 69 ไปติดตามและไปรับชมการทดลองออกแต่ระวังออกจริงพร้อมๆกันเลยครับ คลิปนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ตัวเลขก็เป็นเพียงแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
นั้นเจ้าหน้าที่จะทำการหมุนภาชนะให้ลูกยางหมายเลขคละกันค่ะเพื่อให้ท่านประธานกรรมการ เสี่ยงหยิบขึ้นมาครั้งละ1หลักค่ะว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักใดออกรางวัลเลขหน้า3ตัว2ครั้งนะคะซึ่งมีเงินรางวัลรางวัลละ 4,000 บาทค่ะ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่5จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่1ใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่6จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่1หลักที่5และหลักที่6ออกรางวัลเลขหน้า3ตัวครั้งที่1ค่ะโดยเจ้าหน้าที่จะทำการหมุนอุปกรณ์ออกรางวัลให้ลูกบอลหมายเลขคละกันค่ะเมื่อประธานกรรมการเห็นว่าคละกันดีแล้วจะกดออกสัญญาณเพื่อให้กรรมการออกรางวัลยกคันยกเปิดช่องให้ลูกบอลหมายเลขตกลงในที่รองรับด้านหน้านะคะและเจ้าหน้าที่จะนำลูกบอลที่ได้มาเปิดตลับทึบแสงเพื่อแสดงหมายเลขต่อไปค่ะพร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขหน้า3ตัวครั้งที่1รางวัลเลขหน้า3ตัวครั้งที่1เลขที่ออก
827 827 ฟังอีกครั้งค่ะ รางวัลเลขหน้า3ตัวเลขที่ออก827
ต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการจะเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่ค่ะว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักใดออกรางวัลเลขหน้า3ตัวครั้งที่2ครั้งสุดท้ายค่ะ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่2จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่5ใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่3จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่2หลักที่3และหลักที่5ออกรางวัลเลขหน้า3ตัวครั้งที่2ครั้งสุดท้ายค่ะ รางวัลเลขหน้า3ตัวครั้งที่2เลขที่ออก
818 818 ฟังอีกครั้งค่ะ รางวัลเลขหน้า3ตัวครั้งที่2เลขที่ออก818
รางวัลเลขหน้า3ตัวออกไปครบแล้ว2ครั้งค่ะต่อไปจะทำการออกรางวัลเลขท้าย3ตัวนะคะซึ่งมีเงินรางวัลรางวัลละ 4,000 บาทค่ะ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่6จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่3ใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่5จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่3หลักที่5และหลักที่6ออกรางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่1ค่ะ รางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่1เลขที่ออก
037 037 ฟังอีกครั้งค่ะ รางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่1เลขที่ออก037
ต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการจะเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่ค่ะว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักใดออกรางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่2ครั้งสุดท้ายค่ะ ใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่6จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่2จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่1จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่1หลักที่2และหลักที่6ออกรางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่2ครั้งสุดท้ายค่ะ รางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่2เลขที่ออก
502 502 ฟังอีกครั้งค่ะ รางวัลเลขท้าย 3 ตัวครั้งที่ 2 เลขที่ออก 502
รางวัลเลขท้าย3ตัวออกไปครบแล้ว2ครั้งค่ะต่อไปจะทำการออกรางวัลเลขท้าย2ตัว1ครั้งซึ่งมีเงินรางวัลรางวัลละ 2,000 บาทค่ะ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่6ใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่3จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่6และหลักที่3นะคะออกรางวัลเลขท้าย2ตัว พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้าย2ตัว อะไร
เลขทดลองออกรางวัลเลขท้าย 2 ตัว งวดวันที่ 2 มกราคม 2569 เลขที่ออก 93 93 ฟังอีกครั้งค่ะ เลขทดลองออกรางวัลเลขท้าย 2 ตัว งวดวันที่ 2 มกราคม พุทธศักราช 2569 เลขที่ออก 93
รางวัลเลขหน้า3ตัวรางวัลเลขท้าย3ตัวพร้อมด้วยรางวัลเลขท้าย2ตัวออกไปครบแล้วค่ะต่อไปจะทำการออกรางวัลที่1เงินรางวัลรางวัลละ6ล้านบาทรางวัลข้างเคียงรางวัลที่1มี2รางวัลค่ะ เงินรางวัลรางวัลละ 100,000 บาทค่ะ พร้อมแล้วจะออกรางวัลที่1เมื่อกรรมการออกรางวัลทั้ง6ท่านเสี่ยงลูกบอลครบแล้วนะคะต่อไปเจ้าหน้าที่จะเปิดฝาตลับทึบแสง ที่บรรจุลูกบอลหมายเลขไว้ภายในเพื่อแสดงให้ผู้เข้าชมการออกรางวัลได้ทราบพร้อมกันทั้ง6หลักค่ะ
เลขทดลองออกรางวัลที่ 1 งวดวันที่ 2 มกราคม พุทธศักราช 2569 เลขที่ออก 583235 583235 ฟังอีกครั้งค่ะ เลขทดลองออกรางวัลที่ 1 งวดวันที่ 2 มกราคม พุทธศักราช 2569 เลขที่ออก 583235